สวัสดีครับ ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเองนะวันนี้ก็มี ข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับเพื่อ พูดคุยกับทุกท่านนะครับ ก็4ข้อของวันนี้นะครับที่จะทำให้ทุกท่านนะครับเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไป นะครับนั่นก็คือ รายละเอียดนะครับที่ผมจะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับพร้อมกับแบ่งปันกับหลายๆท่าน นะที่ มีความคิดว่าตัวเองนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับหรือทำไมเราทำธุรกิจการค้าทำอาชีพทุกอย่างเนี่ย เรายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าหลายท่านนะครับที่ต้องการจะประสบความสำเร็จเนี่ย4ข้อนี้นะฮะมันมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง แล้วเราไม่สามารถที่จะก้าวข้าม4ข้อตรงนี้ไปได้นะครับก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ชมไลฟ์สดค่ำคืนนี้เลยนะครับหรือว่า ท่านที่ชมย้อนหลังนะครับ ก็อย่างช่วงนี้นะฮะที่ท่านได้ยินเสียง background นะฮะก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับซึ่ง ในสถานที่ที่ผมอยู่นะฮะก็เป็นอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ฝนฟ้าตกหนักเป็นอย่างยิ่ง นะครับ เราจะไปกันเลยนะฮะข้อหนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่า เราต้อง มี personal branding นะครับ ให้กับตัวเราเอง นะความหมายของมันนะครับก็คือในเรื่องการที่เรานะฮะมีภาพลักษณ์บุคคลของตัวเราเนี่ย ตัวเรานะต้องมีความน่าเชื่อถือ นะครับหรือว่า เราเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนนะฉะนั้น personal branding ตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถมองข้ามไปได้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะ สร้างตัวเราเนี่ยให้หลายๆคนรู้จัก ให้คนอื่นได้รู้จักตัวของเราเองนะครับเพราะว่า ใน personal branding ตัวนี้นะครับบางท่านก็ เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับแต่บางท่านเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่ามัน ความหมายมันคืออะไรนะฮะก็วันนี้ผมเองก็เลยต้อง เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะฮะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มา ทำการไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อ แบ่งปันให้กับหลายๆท่านด้วยนะครับได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ personal branding นะฮะข้อหนึ่งนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราทำธุรกิจอาชีพเราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปเนี่ยต้องทำให้เขารู้จักตัวเราเองก่อนนะครับนั่นก็คือการสร้างภาพลักษณ์ตัวบุคคลก็คือตัวเรานั่นแหละนะครับหรือว่า บางท่าน ที่มี บุคลิกมีจุดเด่นตรงไหนนะครับที่ทำให้คนเขารู้ว่า เราประกอบธุรกิจอาชีพอะไรนะครับแล้วก็ ทำให้คนเขารู้ว่าเราเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ณปัจจุบันนี้นะยกตัวอย่างผมนะครับอย่างปัจจุบันนี้เนี่ยผมเองก็ ส่งเสริมอาชีพในเรื่องของการเกษตร นะครับก็คือในเรื่องอาชีพของโกโก้และ หมากโกอินเตอร์นะฮะเป็นหมากสูงตุ่นแหลมหน้าขาวนะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้ นะครับแต่มันไม่สามารถข้ามข้อหนึ่งนี้ไปได้นะครับถ้า เราไม่ ศึกษานะครับเราไม่เรียนรู้เราไม่ทำ personal branding ตัวนี้ให้กับตัวเราเองเนี่ยหลายๆคนก็จะไม่รู้จักนะครับฉะนั้น วันต่อไปวันข้างหน้าการที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะช้าหรืออาจจะไม่มีเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ลองนะฮะลองนะครับศึกษานะครับแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะเพราะว่าผมเองเนี่ยทุกวันนี้ที่ทำอยู่นะครับผมก็ต้องมี personal branding ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับตัวของเราเองนะก็คือการสร้างภาพลักษณ์บุคคลของตัวเรานั่นแหละ นะฉะนั้น ฝากถึงนะครับทุกท่านเลยนะฮะที่ ทำอาชีพทั้งหลายแหล่นะครับหรือว่าเราประกอบเป็นนักธุรกิจอยู่เนี่ย นะครับมันก็จะขาดตัวนี้ไม่ได้นะที่เราจะต้องเรียนรู้นะจะต้องมี personal branding ตัวนี้เข้ามาช่วย นะครับอย่างผมเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าทำไม ผมถึงมีการไลฟ์สดนะครับอยู่ตลอดเวลานะหรือว่าทำไมผมลงพื้นที่ไปหาพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นลูกไร่ของบริษัทนะครับที่เขาเป็นลูกไร่นะครับปลูกโกโก้หรือว่าปลูกหมากโกอินเตอร์หมากสูงตุดแหลมหน้าขาวตัวนี้กับบริษัท นะครับมันก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อยๆผมเองเนี่ยก็สร้างตัวตนนะครับพร้อมกับจุดเด่นตัวผมเนี่ยเข้าไปหาพี่น้องเกษตรกร นะครับเข้าไปนำเสนอเข้าไปชี้แนะ เข้าไปพูดคุยนะครับมันก็จะได้เป็น ตัวตนของเราเองนะครับที่เราสามารถสร้างด้วยตัวเราเองได้ นะทุกท่านเหมือนกันนะครับที่ชมไลฟ์สดในวันนี้นะฮะหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับข้อหนึ่งที่ผมบอกนะฮะ สร้างให้กับตัวเราเองได้ ทำให้คนรู้จักนะครับเพราะว่ามันจะมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกธุรกิจอาชีพนะฮะที่เราทำอยู่เนี่ยถ้าเราไม่สร้าง personal branding ตัวนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือจะไม่มีนะครับเพราะอะไรครับมันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าบอกให้เขารับรู้ด้วยถูกไหมครับว่า ตัวเราเนี่ยกำลังประกอบธุรกิจอาชีพอะไรอยู่นะครับตัวเราเนี่ยณปัจจุบันนี้ เราดำเนินธุรกิจเนี่ยไปถึงไหนแล้ว นะครับฉะนั้น มันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องสร้าง personal branding ตัวนี้ ให้กับตัวเราเองนะเหมือนผมทำทุกวันนี้นะครับผมก็จำเป็นในข้อหนึ่งนี้ที่จะต้องบอกกล่าวนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยพร้อมกับทำการไลฟ์สดนะครับก็ ฝากถึงทุกท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับหรือท่านที่ชมไลฟ์สดผมในวันนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองนะฮะก็ต้องใช้ในเรื่องของกระบวนการพวกนี้แหละครับในการไลฟ์สดเนี่ยเพื่อ เป็นความน่าเชื่อถือกับตัวเองนะครับเพราะว่าผมเองก็ทำธุรกิจอาชีพส่งเสริมเกษตรอยู่แล้วนะครับในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับตอนนี้ผมเองก็ทำมาถึง7ปีนี้แล้ว นะครับบางท่านก็ติดตามในเพจบริษัทอยู่นะครับบางท่านก็กำลังมองหาอาชีพอยู่ฉะนั้นข้อหนึ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราต้องมองข้ามนะมันเป็นเรื่องจำเป็นนะจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าท่านไม่ทำข้อหนึ่งนี้นะฮะ personal branding เนี่ยถ้าท่านไม่มีเนี่ยท่านก็ต้องทำนะครับเพื่อให้ทุกคนเขารับรู้นะฮะและให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อถือตัวเรานะครับพร้อมกับจุดเด่นตัวเราเนี่ยเรามีจุดเด่นตรงไหนที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นนักธุรกิจมืออาชีพนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วสามารถเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปได้ นะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมเองก็ศึกษานะฮะศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อมกับเรียนรู้แล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับแล้วก็มาทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อให้ท่านนะครับเป็นแบบอย่างนะฮะแล้วก็ได้เอาไปใช้ได้ด้วย นะครับก็ฝากนะฮะ ฝากนะครับในเมื่อ ผมประกอบธุรกิจอาชีพเรื่องเกษตรแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกถึงทุกท่านนะครับที่ไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการนะฮะที่เกษียณอายุหรือกำลังจะเกษียณนะฮะไม่ว่าท่านที่เป็น ทำงานเอกชนทำงานรัฐวิสาหกิจนะครับท่านก็สามารถที่จะ ศึกษานะครับแล้วก็ มาเป็นสมาชิกของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดได้นะครับโดยการที่เราเนี่ย ปลูกพืชเป็นไม้ยืนต้นนะครับเรื่องโกโก้นะฮะเรื่องหมากโกอินเตอร์เป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาว2 product ที่ผมทำอยู่นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ทำมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับสมัยตอนนั้นที่ผมทำมานะครับผมก็ใช้ชื่อเป็นแค่ ร้านค้านะฮะชื่อร้านเมธารินแค่นั้นเอง นะแต่ด้วยที่ ผมมีความตั้งใจทำในอาชีพของตัวเองนะครับแล้วก็มุ่งมั่นทำอยู่ตลอด นะครับทำมาตลอดต่อเนื่องนะฮะพร้อมกับทีมงานของตัวเองด้วยทำจนเรามองเห็นแล้วว่าในเรื่องการประกอบธุรกิจอาชีพเนี่ยนะครับในเมื่อผมเนี่ยส่งเสริมแล้วนะฮะ ผมศึกษาเรียนรู้แล้วผมรับซื้อกลับคืนแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับพอก้าวเข้าสู่ปี 2562 นะผมเองก็ จดเป็นนิติบุคคลก็คือบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัด นะครับก็ขออนุญาตทักทายก็สวัสดีนะครับคุณสุนันทาขอบคุณมากๆนะฮะก็ ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำธุรกิจทุกสินค้าทุกตัวนะครับหรือท่านที่ชมไลฟ์สดผมหรือชมย้อนหลังนะฮะทุกอาชีพเราต้องมี personal branding ให้กับตัวเราเองนะครับความน่าเชื่อถือของตัวเรานะครับแล้วก็ จุดเด่นของตัวเรา นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเราขาดข้อหนึ่งนี้ไปนะฮะความน่าเชื่อถือก็มันก็จะไม่มีนะครับแล้วการที่เราบอกว่าอยากประสบความสำเร็จอยากเป็นมหาเศรษฐีนะฮะอยากร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขามันก็ยากมาก นะฉะนั้นไม่มีคำว่าสายด้วยนะครับเราก็ทำ นะท่านไหนที่ทำอยู่แล้วก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมเองก็ต้องศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อมกับมา แบ่งปันนะครับพร้อมกับมาพูดคุยแล้วก็บอกกับทุกท่าน นะก็ สวัสดีอีกท่านหนึ่งนะครับก็น้องปอป่านนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกไร่ของทางบริษัทเหมือนกันนะครับก็น้องปอป่านนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ น้องปอป่านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสวนนะครับชื่อปอป่านแฟมิลี่นะครับ เขาปลูกทั้งโกโก้ปลูกทั้งหมากโกอินเตอร์หมากสูงตุ่แหลมหน้าขาวนี้นะครับปลูก2 product เลยกับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัด นะแล้วก็ตอนนี้คุณสุนันทาเองก็ปลูกหมากโกอินเตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโกโก้เนี่ยที่ผมส่งเสริมมาตั้งแต่ปี61มาจนถึงตอนนี้เลยนะฮะก็เรารับซื้อแล้วนะรับซื้อพี่น้องอยู่ตลอดเดือนหนึ่งอ่ะเราจะมีรายได้2ครั้งนะฮะฉะนั้น ฝากทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับที่สนใจนะฮะสนใจอยากปลูกโกโก้นะครับท่านเองก็สามารถพูดคุยกับผมได้นะฮะหรือโทรเข้ามาหากันนะครับ 0969352462 นะฮะเราก็ยินดีให้คำแนะนำและก็ปรึกษานะครับหรือบางท่าน ที่ มีผลผลิตแล้วแต่ยังไม่มีที่ขายก็โทรมาพูดคุยกันนะก็ได้เหมือนกัน นะครับก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่ชมย้อนหลังด้วยนะฮะแล้วก็ ฝากกดแชร์กันนะครับอย่าลืมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนี้อย่างที่ผมบอกข้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นเรื่องของความจำเป็นนะครับที่เราจะต้อง เป็นคนลักษณะว่าเราเนี่ย ทำให้เขาเชื่อถือแบบไหนนะเป็นคนที่ทำให้ตัวเราเนี่ยมีจุดเด่นข้อไหนบ้างตัวนี้ก็สำคัญ นะข้อหนึ่งที่ผมบอกไปนะฮะ personal branding นะครับส่วนข้อ2นะฮะข้อ2ที่อยากบอกทุกท่านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องมาเลยก็คือคำว่าเป็นแบรนด์ที่เราสร้างนะครับอย่างสมมุติว่าเรามีสินค้าสักหนึ่งตัว ไม่ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับท่านอยากประสบความสำเร็จนะครับท่านอยากเป็นเศรษฐีนะฮะคนต่อไปของตัวเราเนี่ย ฉะนั้นสินค้าทุกอย่างที่เราทำนะฮะเราก็ต้องตั้งชื่อ เราก็ต้องมีแบรนด์เป็นของตัวเอง นะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับผมก็ในเรื่องของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยผมเองก็มีแบรนด์ชื่อของตัวเองอยู่นะครับที่เราทำประกอบธุรกิจณปัจจุบันนี้เลยนะอย่างเช่น เรื่องของโกโก้ที่ผมทำแล้วแปรรูปแล้วนะครับแล้วก็จำหน่ายแล้วเนี่ยเราก็ สร้างแบรนด์ของเรานะโดยการที่เราตั้งชื่อนั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่เราทำอยู่เนี่ยข้อ2นะฮะคือคำว่าแบรนด์นะครับเราอย่าลืมนะฮะบางคนเนี่ย มองข้ามนะครับมองข้ามว่าในเมื่อเราเนี่ย มี personal branding ของตัวเองแล้ว มีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับแต่เราลืมว่าสินค้าที่เราขายอยู่เนี่ยเราลืมตั้งชื่อแบรนด์ไป นะฮะฉะนั้นย้อนกลับไปดูนะฮะย้อนกลับไปดูแล้วว่าสินค้าเราเนี่ยมีแบรนด์นี้ยังเป็นแบรนด์ชื่ออะไร คนที่เขาซื้อที่ค้าขายกับเรานะฮะเขาจะได้จำได้ นะผมสมมุติอย่างของผมเนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าหนึ่งตัวเนี่ยผมใช้ชื่อแบรนด์ของเมธารินอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับท่านก็เหมือนกัน ในเมื่อเราทำอาชีพค้าขาย ในเมื่อเราอยากจะเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องตั้งแบรนด์สินค้าของเราด้วย นะครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะอันนี้เป็นข้อ2นะครับที่ผมอยากจะแบ่งปันแล้วก็มาพูดคุยบอกกล่าวกับท่าน นะครับส่วน พี่น้องทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมหรือชมย้อนหลังเนี่ยอยากนะครับอยากมีความต้องการนะครับว่า เอ๊ะบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ยณปัจจุบันนี้เปิดมาถึง7ปีแล้วนะครับเราอยากจะมีส่วนร่วมในบริษัทก็คือเป็นสมาชิกของบริษัทนะครับหรือเป็นลูกไร่ของบริษัทท่านก็ทำได้ นะอย่างผมก็ขอนำเสนอเนี่ยในเรื่องของโกโก้กับหมากโกอินเตอร์นะครับเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะเพราะว่าธุรกิจอาชีพที่ผมทำ2 product นี้เนี่ยผมทำมาตลอดต่อเนื่องนะครับทั้งลงพื้นที่ทั้งตรวจเยี่ยมแปลงนะครับแล้วก็ทั้งไลฟ์สดนะครับพร้อมกับชี้แนะบอกกับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับให้ได้มีความรู้ว่าจะต้องทำยังไงโดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะช่วงนี้เนี่ย โกโก้ก็อาจจะขาดตลาดบ้างนะครับหรือผลผลิตออกน้อยบ้างหรือบางพื้นที่ก็ไม่ออกเลยนะครับมันก็จะเป็นช่วงของมันนิดนึงนะเพราะว่าฝนฟ้ามันตกหนักมากอย่างณตอนนี้เลยนะครับในอำเภอเมืองกำแพงเพชรหรือหลายพื้นที่เนี่ยฝนมันก็ตกอย่างแรงเลยนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้ที่บริษัทก็ตกอย่างแรงเลย นะแต่ผมเองก็ ไม่ใช่อุปสรรคของผมนะครับผมก็ต้องมาพูดคุยมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้นะแล้วมาบอกทุกท่านด้วยนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือท่านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพรุ่งนี้ท่านจะได้เจอผมนะครับเพราะว่าผมจะขึ้นไปที่อำเภอแม่สอดในวันพรุ่งนี้นะฮะก็เราจะได้เจอกันนะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะว่าผมเองนะฮะได้รับการอนุเคราะห์จากสหกรณ์เขาโดยเฉพาะผู้อำนวยการของสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเขาเชิญบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ไปร่วมงานนะครับเพื่อไปส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็ไปให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับก็ผมเองก็จะไปนำเสนอนะฮะก็ไป present เรื่องของหมากโกอินเตอร์สูงตูดแหลมหน้าขาวตัวเนี้ยแล้วก็เรื่องโกโก้นะครับไปพบปะพี่น้องเกษตรกรนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการประชุมใหญ่ของสหกรณ์เขานะครับเขาก็เชิญทางบริษัทนะครับให้ไปร่วมงานก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับฝากท่านที่อยู่พื้นที่นะฮะในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับไม่ว่าทำงานเอกชนนะฮะเราก็จะไปเจอกันได้นะครับ ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับไปพูดคุยกันในพื้นที่ไปสอบถามกันบางท่านก็อยากจะปลูกโกโก้บ้างบางท่านอยากจะปลูกหมากโกอินเตอร์เป็นหมากสูงตูดแหลมมันเป็นยังไงนะต้องใช้ยังไงอาจจะต้องทำแบบไหนบ้างเราไปเจอกันในพื้นที่ นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมเองก็ได้ศึกษาดูนะเราจะทำการจัดโปรโมชั่น ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับน่าสนใจฮะน่าสนใจเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยผมก็เองก็ศึกษาดูนะฮะว่าเราทำไงกับพี่น้องเกษตรกรได้มีอาชีพยั่งยืน อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเองก็จะต้อง ลงพื้นที่นะครับเพื่อไปพบปะพี่น้องเกษตรกรด้วย ข้อมูลคร่าวๆว่ามีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นร้อยๆคนเลยนะครับ200คน300คนนะเป็นการประชุมใหญ่ประจำปีของเขา นะก็เป็นโอกาสที่ดีก็เลยฝากข่าวประชาสัมพันธ์นี้ไปถึงพี่น้องเกษตรกรอำเภอแม่สอด นะฮะจังหวัดตากนะครับที่ สถานที่นะสถานที่ก็คือ เข้าไปแสดงที่หอประชุมของวิทยาลัยเทคนิคอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นหอประชุมใหญ่เขานะครับเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรเยอะมาก นะที่เป็นห้องประชุมของเขาเองนะครับตรงนี้ผมก็เพิ่งได้รับ ข้อมูลเมื่อตอนช่วงเย็นนี้เองนะครับสำหรับสถานที่นะฮะไปเจอกันได้นะครับที่หอประชุมนะครับหอประชุมของวิทยาลัยเทคนิคอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปเจอกันที่นั่นเลย แล้วก็ผมเองก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นร้อนแรงสุดๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร เราจะได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ผมเท่าที่ผมมีข้อมูลมานะครับเขาปลูกในเรื่องของข้าวโพดเยอะนะครับก็มีมันสำปะหลังบ้างมีอ้อยบ้างนะครับก็มีแต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นพืชล้มลุกราคามันตกต่ำ ตอนนี้นะฮะราคามันตกต่ำมากฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าไม่ 100% เปลี่ยนแปลงสัก 50% ก็ยังดีคือเราแบ่งแปลงนะครับท่านมีเนื้อที่10ไร่แบ่งสัก5ไร่ท่านมีเนื้อที่100ไร่แบ่งสัก 20-30 ไร่ก็ทำได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราทำไปอย่างนี้ตลอดต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะลักษณะว่า เจ้าบ้างนะครับได้บ้างเสียบ้าง นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับพืชล้มลุกนะครับก็ วันพรุ่งนี้แหละครับจะได้เจอกับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับผมเองก็จะไปนำเสนอแล้วก็ไปบรรยาย present ให้กับสมาชิก 200-300 คนนะครับให้เขาเนี่ยได้มีความคิดแตกต่างนิดนึงว่าเราน่าจะเอาไม้ยืนต้นเนี่ย เข้ามาปลูกด้วยเพราะว่ามันเป็นไม้ยืนต้นที่ยั่งยืนด้วยนะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวครับอย่างโกโก้เนี่ยลงทุนครั้งเดียวนะฮะเก็บเกี่ยวได้ถึง 50-60 ปี นะครับถือว่าสุดยอดมาก และถ้าเป็นหมากโกอินเตอร์เนี่ยหมากสูงตุ่นแหลมหน้าขาวเนี่ยลงทุนครั้งเดียวเก็บได้ถึง30 ปีนะนี่คือความแตกต่างระหว่างพืชล้มลุกกับไม้ยืนต้น นะครับฉะนั้น ฝากถึงพี่น้องในพื้นที่หรือละแวกใกล้เคียงนะครับที่สนใจนะฮะที่ อยากจะปลูกนะเราก็ไปเจอกันในงานผมเองก็มีรายการโปรโมชั่นที่จะ แบ่งปันให้ นะตอนนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันก็มี น้องปอป่านนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับก็เดี๋ยวเราก็ทักทายกันได้ นะครับฝากกดแชร์กันนะฮะฝากกดแชร์กันเยอะๆต่อๆกันนะครับหรือว่า ชมย้อนหลังเนี่ยก็สามารถแชร์ต่อได้นะครับในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเราขาด4ข้อนี้ไปนะฮะเราจะประสบความสำเร็จได้ยากมาก เราอยากจะเป็นมหาเศรษฐีบางครั้งก็ยากมาก มันจะต้องมีให้ครบองค์ประกอบอันนี้ผมพูดไปแค่ข้อ2เองนะฮะนอกจาก personal branding แล้วเป็นแบรนด์แล้วนะครับเราไปต่อข้อ3เลยครับข้อ3นี่คือเรื่องของการตลาด การตลาดนะฮะการตลาดนี้ก็ไม่ยากนะครับอย่างที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวานนะฮะจำได้การตลาดนี้เราจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับอย่างที่1คือเรื่องของออฟไลน์ในการทำการตลาดนะครับออฟไลน์นี้ก็คือเรานำเสนอสินค้าด้วยตัวเราเองไปพูดคุยใช้ความสามารถเราไปคุยไปบอกต่อว่าสินค้าเราดีอย่างนี้นะสินค้าเราเป็นแบรนด์ชื่อแบบนี้นะครับส่วนออฟไลน์ก็เหมือนที่ท่านเจอหน้าผมอย่างตอนนี้ก็คือสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับเป็นการไลฟ์สดก็ได้ หรือว่าท่านจะ ไม่เห็นหน้าก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านแต่มันสามารถช่วยเราได้จริงๆนะครับนี่คือเรื่องการตลาดข้อ3นี้นะฮะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมได้พูดคุยแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ของผมเนี่ยให้กับพี่น้องทุกท่านไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจอาชีพอะไรนะครับเราไม่สามารถขาดไปได้เลยแม้แต่ข้อเดียว นะครับฉะนั้น ถ้าถามผมเนี่ยผมจะเน้นย้ำในเรื่องของออนไลน์ซะมากกว่า นะเพราะว่าเรารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้สื่อออนไลน์ นะเป็นตัวช่วย มันค่อนข้างที่จะลำบากในการประกอบธุรกิจอาชีพนะครับเพราะว่าการที่เราทำออฟไลน์เนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีแต่มันยังไม่ดีที่สุดผมยกตัวอย่างเช่นการทำออฟไลน์เนี่ยถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะไม่มีรายได้ถูกไหมครับนะอันนี้คือผลเสียนิดนึงกับออฟไลน์นะครับออฟไลน์ตรงกันข้ามถ้าเราใช้สื่อออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะบันทึกได้มันสามารถดูย้อนหลังได้ถูกไหมครับแต่นี่คือความแตกต่างของมันฉะนั้น ถ้าถามผมเนี่ยออนไลน์เนี่ยจะสุดยอดมากกว่านะผมก็เลยอยากให้ทุกท่านนะครับลองเปรียบเทียบแล้วหันกลับมาดูนะว่าการทำธุรกิจอาชีพทุกวันนี้เนี่ยเราอยากจะสำเร็จเราอยากจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเราด้วยก็คือเข้าสู่กระบวนการออนไลน์ซะ นะครับทำการไลฟ์สดซะ อย่างที่เราเห็นนะครับมีพี่น้องทั่วไปที่เขาเป็นขายของตามออนไลน์เนี่ยก็เยอะเขาก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน นะหรือว่าแต่ละสินค้านะก็อย่าลืมในเรื่องของแบรนด์ที่ผมบอกต้องตั้งชื่อแบรนด์ของตัวเองด้วยอยากขายอะไรสักชิ้นหนึ่งแต่เราใช้สื่อออนไลน์เป็นตัวช่วยในการทำการตลาดถือว่าสุดยอดเลย นะครับแล้ววันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จของมันเอง นะครับเหมือนที่ผมมานั่งไลฟ์สดบอกกับทุกท่านแล้วมานั่งพูดคุยกันเนี่ย ผมทำอย่างนี้มาตลอดแล้วนะครับ6 ปี 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ มีบางช่วงบางเวลาที่ผมเนี่ยออกนอกพื้นที่แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีเวลามานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือกับหลายๆท่านที่ผมไม่ได้มีข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกให้ นะก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมว่าการตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นทำควบคู่ก็ได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์2ตัวเลย นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเราประกอบธุรกิจอาชีพเรื่องเกษตรในการส่งเสริมนะครับและรับซื้อผลผลิตกลับคืนทั้งโกโก้ทั้งหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวเป็นหมากโกอินเตอร์นะครับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ นะครับ หมากโกอินเตอร์หมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนี้นะฮะเขาเองก็ตอบโจทย์ชัดเจนมากก็คือปลายทางนะครับไปทำเรื่องของสีนะฮะสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์แล้วก็สุดท้ายก็เป็นในเรื่องของ snack ของขบเคี้ยวนะครับซึ่งเอาเปลือกหมากเนี่ยไปทำการแปรรูปนะเขาเรียกว่าเป็นตัวปิงหลานนะครับแปรรูปเพื่อขบเคี้ยวนะฮะถ้าท่านนี้เป็น พนักงานขับรถท่านก็สามารถเคี้ยวเปลือกหมากตรงนี้ได้มันก็จะแก้ให้เราไม่ง่วงนอนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นสมุนไพรเรื่องการดับกลิ่นปากก็ได้ นะครับหรือบางพื้นที่นะฮะเท่าที่ผมได้ข้อมูลเนี่ย เขาส่งไปขายถึงโซนยุโรปเลยนะครับไปทางอังกฤษและเซอเมริกาเนี่ยอากาศบ้านเขามันจะหนาวเย็นแต่เวลาที่อมหมากตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิในร่างกายให้อุ่นขึ้น นี่คือปลายทางของเขานะครับฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าปลูกไปแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ปลูกไปแล้วเนี่ยใครจะมารับซื้อมันจะต้องแปรรูปแบบไหนตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหมากนะฮะแต่หลายๆคนอาจจะเข้าใจตรงกันข้ามนิดนึงว่าหมากกลมใช่ไหมหมากกลมที่กินกับพลูเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะบางท่านยังไม่เข้าใจเลยแต่หมากมันมีหลากหลายชนิดนะครับเยอะมากๆนะครับหมากเนี่ยแต่หมากที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดส่งเสริมนะครับมันเป็นหมากสูงตุแหลมหน้าขาวนะเป็นหมากพันธุ์โกอินเตอร์เนี่ยที่เราส่งเสริมมาตลอดต่อเนื่องถึงตอนนี้เลยนะครับและพรุ่งนี้ผมก็เลยมีโอกาสไปนำเสนอที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นสหกรณ์ที่เขาประชุมใหญ่กันนะครับเพื่อไปบอกกล่าวพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้ปลูกนะครับได้ปลูกเรื่องของหมากตัวนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องโกโก้เพราะว่าบริษัททำ2ตัวเลย2 product นี้เลย นะครับสุดท้ายนะฮะข้อ4ที่ผมอยากจะบอกทุกท่านเนี่ยก็คือในเรื่องของการขาย การขายนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าการขายเนี่ยไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน นะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนหรือประเทศไหนเนี่ยมันสามารถขายได้ทั้งหมดเลย นะครับแต่การขายตัวนี้นะฮะเราขายสินค้าเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับก็เอาตัวนี้เป็นตัวช่วยก็ได้ในเรื่องของออนไลน์ นะมันก็ไม่ยากนะครับเราสามารถที่จะนำเสนอ ในหน้าสื่อได้ในออนไลน์ที่เราขายเนี่ยบางคนเขาก็มีช่องที่เขาขายอยู่แล้วเป็นประจำส่วนมากเราจะเจอ ที่เขาขายของออนไลน์กันเยอะเห็นไหมครับนั่นก็เหมือนกันนั่นคือเรื่องการขาย นะครับหรือว่าท่านจะขายแบบ ยกตัวอย่างขายตามตลาดนัดก็ได้เหมือนกันนั่นคือการขายเหมือนกัน มันจะขายได้หมดเลยใช่ไหมครับขายได้หมดเลยทุกพื้นที่ทุกสถานการณ์ที่เราทำ นะฉะนั้น4ข้อนี้วันนี้ที่ผมมาแบ่งปันแล้วบอกทุกท่านนะครับมันมีประโยชน์อย่างยิ่งนะ personal brand นะครับ สร้างชื่อสร้างตัวเรานะฮะสร้างความน่าเชื่อถือตัวเรานะครับแบรนด์ข้อ2นี้แบรนด์เนี่ยก็คือตั้งชื่อสินค้าซะนะเรายังไม่ได้ตั้งก็ลองตั้งดูว่าชื่อจะเป็นชื่ออะไรมันจำเป็นนะครับมันต้องตั้งชื่อด้วยเขาจะได้รู้จักเขาจะได้จำได้เวลาคนซื้อแล้วอยากจะซื้อต่อเนี่ยไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้ชื่ออะไรมาจากไหนเขาก็ยังไม่รู้เลยฉะนั้นเราต้องทำ นะครับข้อ3ก็คือในเรื่องของการตลาด ทำทั้งออฟไลน์ทำทั้งออนไลน์ตีคู่กันเลยนะครับสุดท้ายคือเรื่องของการขายการขายก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็ขายได้ อยู่พื้นที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนประเทศไหนก็ขายได้เหมือนกัน นะมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเรานะครับเราอยากประสบความสำเร็จ ท่านก็ต้องทำทั้ง4ข้อนี้เราไม่สามารถขาดข้อ1ข้อใดได้ นะครับท่านก็ลองดูว่า ทุกวันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราขาดข้อไหนไปเราก็เติมเข้าไปซะ นะท่านก็จะ ประสบความสำเร็จได้ ท่านก็อยากจะเป็นมหาเศรษฐีวันข้างหน้ามันก็เป็นได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะมันไม่มีคำว่าสายอย่างที่บอกนะฮะมันสามารถเติมเต็มได้ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าเดือนนี้เดือนหน้าหรือปีไหนๆมันไม่มีคำว่าสายนะครับเราต้องทำ4ข้อนี้ควบคู่กัน ผมเองก็ยกตัวอย่างอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วนะครับผมก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็พร้อมกับลงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ ผมเองก็อาศัยสื่อนะครับทุกช่องทางนะที่ผมทำได้ก็เรื่องของออนไลน์ในการไลฟ์สด แล้วก็การพูดคุยกันแต่ถ้าท่านไหนที่อยากจะคุยหลังไมค์นะฮะก็คืออยากโทรมาคุยกับผมเนี่ยก็ยินดีนะครับ 0969352462 อย่าลืมนะฮะโทรมาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับอยากจะปลูกหมากอยากจะปลูกโกโก้นะต้องทำยังไงนะครับก็โทรมาหากัน นะครับโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ เน้นย้ำนะฮะพรุ่งนี้นะผมก็จะต้องไปเจอพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่าลืมนะครับที่หอประชุมของวิทยาลัยเทคนิคอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะมีสมาชิกพี่น้องเกษตรกรเป็นร้อยๆคนนะครับหลายร้อยคนที่เข้าไปประชุมประจำปีสามัญเขานะฮะผมเองก็จะไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ไม่แน่นะครับในพื้นที่ตรงนั้นวันพรุ่งนี้ผมอาจจะทำการไลฟ์สดเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศในงานพรุ่งนี้ได้ด้วย นะนี่ก็สิ่งหนึ่งนะครับที่มันตอบโจทย์ให้เราก็ต้องทำการตลาดควบคู่กันไป นะครับนะ ก็วันนี้นะครับก็สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมมาแบ่งปันนะฮะแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราสามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมมีอะไรสิ่งดีๆก็จะมานำเสนอนะครับพร้อมกับมาแบ่งปันบอกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมนะครับหรือทุกท่านที่ชมย้อนหลังฝากกดแชร์กันด้วยนะครับกดแชร์บอกต่อๆกันและกดติดตามนะครับก็จะมองเห็นนะครับว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ไหนทำอะไรบ้างนะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ